จ๋าว่าไงจ๊ะที่รัก
เดี๋ยวไปคว้ามือด้วย
จ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อาคอง
โอ้โหอะไรไม่ได้
ครับ ฮอทดอก งานที่แล้วไม่แยกน้ำจิ้มมาหกเต็มกางเกงหมด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย
กลัวมันเงียบ
แสดงเรื่อง โจรกลับใจ
เหมือนออกกับพวกร่างทรงอะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ที่ต้องเจอ
ผมนายอำเภอพเด็จ
เขียนหนวดเป็นบังเลย
ผู้ดูแลเขต กวดขัน มีเกียรติประกาศราชการคอยปราบพวกพานอิทธิพล จะอ้อนเนียงกับเขามั่ง แต่แม่ร้อยทั้งเย็นชา
ระวังท้องบุบ
หรือเราชะเลแก่ชรา คิดขึ้นมามองบน
อายุ นามก็ป่านนี้ขอบอกคุณพี่ ควรพอ ไม่ใช่วัยรุ่นลูปหล่อ ให้พี่ ควรพอหลุดพ้น อย่าทำเป็นคึกขนอง
ว่าไงจ๊ะ
แล้วหันมามองตัวมั่ง
ไม่ล่ะ
จะเตะปี๊บ เตะถัง ไม่เคยจะดัง สักหน พี่ควรเข้าวัดเข้าว่า แล้วหันมา สวดมนต์
แหม นี่ดูถูกกันชัดๆได้อย่างเงี้ย
ทำไมล่ะคุณท่าน
บอกว่าพี่เตะปี๊บไม่ดัง เมื่อวานเตะหมาหน้าบ้านยังร้องเอ่งเลย
กูไปเตะมันมันก็เจ็บไปสิ
อีฉันไม่เชื่อหรอกค่ะถ้าแน่จริงคุณพี่เตะไอโดให้ดูก่อน
โอ้ยเจ้าคุณแม่จะมาเตะอะไรโดดละฮะ
ไป
เปิดเชียว
ขอบคุณครับ
แยกย้ายกันทำมาหากินก่อนแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีไหมเอ่
ครับ
ย
ครับ หมอนพร้อม
สมุทรสาครมีไหมเอ
ค่รับ
ย เดี๋ยวก็มีแหละนั่นไงมาแล้ว พวกมาส่งดอกแชร์แล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณนะครับที่มีให้กับศิลปิน ในทีมงานของลิเกคณะ
อ๋อ
ศรรามน้ำเพชร
เดี๋ยวนี้มึงกระตุ้งกระตังมึงไม่ใช้แล้ว
อะไรนะพ่อ
มึงขาดแคลนไงบ้านมึงอะหม่อนเมินอะไรของมึงอะไร
อยากได้เหมือนกันแต่เขาให้อย่างนี้
อ๋อเรียก
อยากรู้จังเขาคิดว่าหนูอายุเท่าไหร่นะพ่อ
เฮ้ยแฟนมึงเรียกน่น
ขอบคุณครับ จ๋าว่าไงจ้าที่รัก
เดี๋ยวไปขว้ามือด้วย
จ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อาคอง
โอ้โหอะไรไม่ได้
ฮอทดอก งานที่แล้วไม่แยกน้ำจิ้มมาหกเต็มกางเกงหมด ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล มอบกับน้องเบลนะครับ
ขอบคุณครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณครับ
ขว้ามือด้วยโด
ไหนฮะ
โน่น
ฝั่งนู้นด้วย
เงินดีก็เรื่อยๆไปรางวัลหมดก็เลิกกันนั้นเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เล่นไปเรื่อยๆขอบคุณครับไอ้หนูเสียค่าเก้าอี้เท่าไหร่นะลูก
ไหนอ่ะ
VIP แล้วขึ้นมาดูไส้ลิเกเลยอะ
เออ
ที่มันเต็มที่มันเต็ม
ให้มันนั่งไปเถอะ
ขออนุญาตรับรางวัลนะฮะ จะแทงด้วยไม้แหลมปะเนี่ย
เอานะ ชั่วโมงนี้ขอศิลปินทำมาหากินนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ นะครับ
โอ้ย
กลัวมันเงียบ
โอ้ หัวเราะสตกอกตกใจจะทีบอยู่แล้วเชียว
เออคุณพี่บ้านมันจะได้ไม่เงียบไม่เหงาไงคะคุณพี่
อยู่ดีๆก็หัวเราะ
คุณพี่อะเบาๆมากนะคะไอ้เรื่องพันเนี้ยคุณพี่น่ะอายุก็เยอะมากแล้วดูแลสุขภาพให้ดีก็พอแล้วค่ะคุณพี่
ใจพี่มันได้แต่ร่างกายพี่มันไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนค่ะคุณพี่ขา
ฝืนไม่ได้เกิดมาเสียชาติเกิดใช้งานน้อยเหลือเกินอายุขนาดนี้
ทำไมล่ะเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันนะฮะ
ไอโดกูมีเรื่องจะปรึกษามึงเว้ยเฮ้ย
เรื่องอะไรล่ะเจ้าคุณพ่อ
โอ้โหไอเรื่องอย่างว่าสิวะ
ยังไง
กูเนี่ยอายุเยอะแล้วแต่กูมีเมียเด็ก
อะถูก
ไอจะทำอะไรกับเมียเนี่ยมันไม่มีปัญญาวะเฮ้ย
อะพูดตรงๆเลยไม่ได้ทะลึ่งคือนกเขาไม่ขันแล้วว่างั้น
ว่าอย่างนั้นแน่
พูดอีกอุ้ยดูสิ
แป๊บหนึ่งเจ้าคุณพ่อการเงินกำลังเดินดีว่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
โอ้โหนี่อ่อนกว่ากูตั้ง20 ปี
จริงมะนะ
ใช่
เอาอย่างนี้เจ้าคุณพ่อวันนี้ผมมียาดีมาให้
เฮ้ย
ครับ
นี่กูปรึกษาถูกคนนี่ว่าเนี่ย
อันนี้ไง
นี่อะไรวะเนี่ย
นี่รู้จักม้ากระทืบโลงไหม
เฮ้ย กินแล้วเป็นยังไง
กินแล้วเดี๋ยวกระทืบเมียเลยเหอะ
อ้าว
หยอกหยอก
บ้าจะไปกิน มันกินไม่ดี
ลองกินดูลองกินดู
โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้นี่อะไร
ยาชูกำลัง
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
โสมโสม
สม
ครับ
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เล่นอีกพ่อขอไปลิโพได้ไหม
โอ้โหขอลิโพ
ใช่
นี่ถามจริงๆนะเจ้าคุณพ่อทำไมไม่ซื้อแดกเองมั่งอะ กูเสียวันละ15 บาท15 บาทเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แม่ กับพ่อก็ยังงกแต่ว่าเฮ้ยไอ้ดอ
นั่นแน่พ่อลองกินดู
กินแล้วเป็นยังไง
เอากินนะนี่อย่างนี้เลยพ่อ
แข็งปัง
นั่งคอโตทั้งคืนเลย
ปิดฝ้าแล้วคืนมึงด้วย
เฮ้ยกินก่อน เชื่อผมลองกินดู
ข้อกินได้ข้อกินหน่อย
อุ้ย
ครับ
อะไรก็ไม่รู้ดูด้วย อุ้ย
เฮ้ยเป็นไง
ร้อนนอกเผาล้างไปยันตูดเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออยามึงนี่ดีจริง
ตอนนี้มันกำลังแทรกซึมพ่อต้องลองอีกทีนึง
โอ้โหร้อนทุกรูพุ่มคนเดี๋ยวก่อนเถอะแม่งเรียกอีกแล้วแฟนมึงเรียกอีกแล้ว
เออนั่นแหละ ขอบคุณครับ
ไอโดใครเนี่ย
เรียก
ลิเกไม่ใช่10 ล้อโบกเป็น10 ล้อเลย
อะไรฮะ
กินให้หมดนะ
อะไรนะฮะ
กินให้หมดด้วย
กินหมดด้วย
อะไรแกแม่จะแท้
คนนี้ใช่ไหมที่มึงจะแต่งงานด้วย แต่ว่าครอบครัวเขากีดกัน
โห ดูท่าแล้วว่าจะไม่แต่งกับพ่อ
ทำไม
น่าจะเล่นหวยเก่งลองได้ใส่เสื้อลอตเตอรี่พัดแล้วอะ
ไอ้บ้าเขาเสี่ยงโชคเอา
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวร้องอีกทีนะเว้ย
อ่ะรอบแรกมันร้อนไปแล้วกำลังซึมพ่อร้อยอีกทีนึง เป็นไงเป็นไง
โอ้โหสุดยอดไปเลยเว้ยยัง
กินแล้วร้องยังไงพ่อ
ฮิปปี้
ไหนลองมั่งดิ
สุดยอด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไว้ ฮีปิ๊บ
ไอ้บ้าเขาไม่ใช่ฮิปปี้
โอ้เห็นแม่คนนั้นแล้วฮีปิ๊บเลยพ่อ
สุดยอดเลยยี่
อุ้ย
ของดีของดีแหม
ไปแล้ว
นี่นี่ นี่พ่อสมไม่ได้ผสมม้าครับ
ไอ้โน่
กินดีจังเลยนะ
สุดยอดยามึงสุดยอดสุดยอดเลย
ของดีไหม
คุณพี่
ไอ้โน่
ตายแล้วตายโอ้โอ้
มึงมีอะไรไปทำก็รีบไปทำไป มีอะไรรีบไปทำเลย
พ่อ พ่อ นี่เดี๋ยวถ้ากระเด้งอีกทีจะถีบให้ล่วงเลยเนี่ย
ก็ยามึงไม่ต้องทิพย์ทำไมยามึงดี
ยามันดีขนาดนั้นเลยเออถ้ายาดีขนาดนั้นทีหลังซื้อแดกเองมั่งสิ
เออ มึงนี่ย้ำบ่อยจังเลยไอ้โด
ครับพ่อ
มึงมีอะไรไปทำมึงรีบไปทำเล
ผมว่างวันนี้ผมทำหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
ย รีบไปทำเลยเหรอมึงไปหาอะไรให้พ่อกินได้ไป
พ่ออยากกินอะไรอ่ะ
พ่ออยากกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เออร้อนๆเลย
ก๋วยเตี๋ยวนะ
ไอโด รีบไปรีบมานะไอโด
ได้ครับพ่อ ครับครับ
เมียจ๋า
โอ้ยคุณพี่
ผัวไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
นี่เลย
โอ้ย
เมียจ๋าผัวพ่อเดี๋ยวเถอะ
คุณพี่
พ่อ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเส้นเล็กเส้นใหญ่
โอ้โห เอาเส้นเล็กมาให้กู
เส้นเล็กนะ
เออ
ครับผมรอแป๊บหนึ่ง
คุณพี่อย่าทำอย่างนี้ดูที่คนใช้ก็อยู่เต็มบ้านเต็มเรือนไปหมดทำน่าเกลียดนะคุณพี่
เมียจ๋า ผัวไม่ไหวแล้ว
อย่าทำอะไรแบบนี้อ่ะ
พ่อ แห้งหรือน้ำอ่ะ
โอ้ เอาหนามมาให้กูเลย
เอาน้ำนะ
เออ
มันจะเปียกหน่อยนะพ่อ
เออโอ้ยเมียจ๋า
คุณพี่โอ้โหอะไรเนี่ยตายแล้ว
ผัวไม่ไหวแล้วผัวขอโทษทีไม่ไหวจริงๆ
พอเถอะทำอะไรแบบนี้น่าเกลียดค่ะคุณพี่ไม่เอาไม่เอา
พ่อ โอ้ยจะไปด้วย ไม่ต้องแดกกันแล้ว
นั่นไง
ไอ้งามไส้หน้ากระทืบซ้ำ
พ่อฮะเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มึงมีอะไร
ทางการแจ้งมาได้พ่อ
แจ้งมาว่ายังไง
เจ้าภาพงานพันท้ายนรสิงห์ข้างปีนบ้านใหญ่เลย
ปีนก็ปีนไปเอาไว้งั้นก่อนเดี๋ยวปล่อยให้กูล่อเมียกูก่อนเดี๋ยว
ไม่ได้พ่อต้องไปช่วยกัน อะไร พ่ออย่าเพิ่งไปอะไร
โอ๊ย ไอ้บ้า
อะไร
มึงเป็นอะไรของมึง
ก็พ่อเป็นไรก่อนล่ะ
เออเหอะคุยไปหัวเราะไปก็ไม่รู้เรื่องกับมึงดี
ครับพ่อ
เฮ้ยมึงให้กูไปขนาดแบบนี้เลยเหรอวะ
ไปช่วยเจ้าภาพก่อนทางการแจ้งมา
ถ้างั้นเดี๋ยวกู้มา
พี่พ่อฝากไปด้วย
อะไรเยอะแยะหมดเนี่ย
โอ้นี่ไม่ใช่ข้าวต้มมัดเนี่ย
อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นข้าวต้มเละ
อะไร มันล่วงแล้วพ่อ
โอ้ย นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
แม่
โอ้ยดอ
เป็นไรล่ะ
มึงนี่จริงเลยเอาอะไรมาให้คุณพี่เขากินก็ไม่รู้
ยาชูกำลังอะแม่
วิ่งโหลดโดดทีบน่าเบื่อไม่อยากอยู่บ้านแล้วเนี่ยลมเสียงจริงเลยอ่ะ
แม่เบื่อเอางี้แม่ไปเที่ยวกระโดแม่
เที่ยวไหนอ่ะโต
ทะเลแม่ ไปทะเล นี่แม่จะกินขี้ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ขู่บ่อยจังเลย
เอ้ยกูถูกใจไงได้ไปเที่ยวทะเล
ได้ครับแม่
ไปเอาเรือมาไปเอาเรือ
เรืออะไรสปีดโบ๊ท
เออ
สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ทเอาสปีดโบ๊ทมาโอ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวทะเลเผื่อแบบว่าที่เจอฝรั่งหล่อๆดีไม่ดีได้ผัวฝรั่งมาอีกคนนึงวะ เดี๋ยวลูกสปีดโบ๊ท
มาแล้วแม่สปีดโบ๊ท
โอ้โห
นี่เรือคนรวยจริงปะเนี่ย
เรือคนรวยสิแม่เห็นไหมเนี่ยหัวตั้งขนาดนี้
โอ้โหแล้วแม่จะขึ้นยังไงแล้วเนี่ย
ค่อยๆก้าวนะแม่นะ
โอ้โหเรือมึง
จับขึ้นดีๆแม่
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ครับครับแม่ค่อยๆก้าวขึ้นนั่นแน่ ไปผมไปนะแม่ เอาไม่แล้ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
มันได้ยังแล้วแม่ แม่ หนูอยากออกแล้ว แม่ เอา มามัวแต่ยืนลังเนี่ยแคมเรือผมถลอกพอดี
มึงไม่ต้องห่วงแคมเรือมึงห่วงกูก่อน
แม่แล้ววันนี้ยกซะสูงเชียวนะแม่
เอานั่นน่ะสิ
แม่มาเรามาแค่สองคนเองเหรอวันนี้
วันนี้มาสองคนพอ
ไม่ต้องห่วงครับบางท่านถามอรชรทำไมไม่มาไม่มีอะไรฮะ
ทำไม
ชวนตายแล้ว
เฮ้ย เขาปวดฟัน
ปวดฟัน แม่ผมไปเลยนะ
ไปเลยไปเลยสตาร์ทเลยลูก
ตาย ตาย ตายโหง
เดี๋ยวไอ้โดม
ครับ
ว่าเสียงเรือมันแปลกๆนะ
มันก็ดีอยู่แล้วแม่
ลอง แม่ว่าเรือมีปัญหานะลูก
ต้องเช็คเครื่อง
เช็คเครื่องหน่อยลูก
แล้ววันนี้กระชั้นชิดเชียวนะแม่นะ
สองคนด้วย เน้นๆเลย ฟุตฟิตฟุตฟิตน่าดู
ขออีกรอบแม่
ได้เลยลูกเอาให้ชัดเจน
แม่ฮาสงสัยจะไปไม่ได้
ทำไมฮะลูก
สายไฟไหม้พันกันดำเมี่ยมไปหมดเลย มีกรรไกรไหมหนูจะตัดมันออก
ไอ้หนูจะไปตัดมัวซัวไม่ได้นะลูกนะ
แม่ดูเครื่องเป็นไหมแม่
ได้สิเดี๋ยว
เออแม่ลอง
แม่ช่วยดูให้
เดี๋ยวหนูถือไว้ให้ แม่ดูดีๆนะแม่นะ
เออน่ะ เออว่าแม่ว่าเครื่องมันมีปัญหา
แม่รู้ได้ไง
มันมีน็อตโผล่ออกมาตัวหนึ่ง
น็อตใหญ่อะที่
น็อตตัวน้อยหนึ่ง มันยังจะหลุดมาได้อะนะ นี่ไม่ใช่น็อตธรรมดานะน็อตเป็นสนิมด้วย เขียวๆช้ำๆทำไมอะ
นี่ งั้นแม่ถอยห่างๆเลย เดี๋ยวน็อตผมจะไปเกี่ยวสายไฟแม่เข้า แม่นี่เลวยันเล็บเลย แม่นะพร้อมแล้วไปเลยนะ
ไป
แม่ ไปเลยไปเลย
และแล้วคุณหญิงกันดา
ไป
ก็นั่งสปีดโบ๊ท ไปกับเจ้าโยครับ บรรยากาศ